เธอเธอฉีดยามันไม่เจ็บหรอกนะ เหมือนมดกัดน่ะ เคยฉีดมาแล้วมันไม่เจ็บเลย ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เชื่อฉันสิ
โอเค ไม่เจ็บก็ไม่เจ็บ ก่อนฉีดยาก็ยิ้มร่ากันเป็นแถว พอแยกห้องกันไปฉีดยาแล้วล่ะก็
คุณพยาบาลคะ ผมจะเป็นลม ผมกลัวเข็มฉีดยา
อ้าว เมื่อกี้หัวเราะล่ะนึกว่าไม่กลัว
เมื่อกี้เขาเรียกว่ารักษาภาพครับ คุณพยาบาลฉีดเบาๆนะ ผมกลัว
คุณพยาบาลคะ หนูกลัวเข็มฉีดยาจะทำยังไงดีสั่นไปหมดแล้ว
ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่เจ็บค่ะ ขึ้นมาเลย นี่ไงเสร็จแล้ว ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ฉีดยาเสร็จแล้วค่ะหนุ่มน้อย สาวมาคอยอยู่หน้าห้องแล้ว
เห็นไหมล่ะ บอกเลยว่าไม่เจ็บเชื่อฉัน
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่ารักษาภาพลักษณ์ต่อหน้าสาว